สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พี่ชายชอบเถียงพ่อ ควรแก้อย่างไร ธรรมะใกล้ตัว คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดคำสอนจากพระไพศาลวิสาโลค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ปุจฉา กราบเรียนพระคุณเจ้า พี่ชายของหนูชอบทะเลาะกับคุณพ่อ ด้วยความที่คุณพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อน เสียงดัง ซึ่งลูกๆและภรรยาก็โดนมาตั้งแต่เล็กๆ แต่เมื่อโตขึ้น เขาก็เริ่มเถียงคุณพ่อมากขึ้น ชอบพูดทำนองว่าจะแก่กว่าแค่ไหน ทำผิดก็ต้องว่า ซึ่งบางครั้งใช้คำหยาบคาย หนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยเจ้าค่ะ พยายามพูดเตือนสติว่ายังไงพ่อก็คือพ่อ ผิดถูกเราก็ต้องเคารพ แต่พี่ชายหนูพออารมณ์ไม่ดีก็ไม่ฟัง ด่าทอ แต่พออารมณ์ดีก็ฟังขึ้นมาบ้างเจ้าค่ะ หนูจะทำอย่างไร ให้พี่ไม่ดุด่าว่าคุณพ่อได้อย่างยั่งยืนเจ้าคะ วิสัชนาโดยพระไพศาลวิสาโล พี่ชายของคุณคงซึมซับพฤติกรรมของคุณพ่อมาตั้งแต่เล็ก จึงกระทำเช่นนั้นกับคุณพ่อเมื่อโตขึ้น คุณควรเตือนสติพี่ชายให้ตระหนักว่าหากเขายังทำอย่างนั้นต่อไป วันข้างหน้าเขาก็จะถูกลูกหรือคนอื่นกระทำอย่างเดียวกัน มันเป็นกงกรรมกงเกวียนหรือวิบากกรรมที่ยากจะหนีพ้นได้ เป็นไปได้ว่าพี่ชายของคุณมีความฝังใจเกี่ยวกับคุณพ่อที่ดุด่าว่ากล่าวเขามาตั้งแต่เล็ก เมื่อโตขึ้นหาโอกาสระบายอารมณ์ใส่ท่าน สิ่งที่คุณช่วยได้ก็คือ แนะนำพี่ชายให้อภัยคุณพ่อ เพราะถึงท่านจะผิดพลาดยังไง ท่านก็รักลูกและเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ หากเขาสามารถให้อภัยคุณพ่อได้ ก็จะอดกลั้นต่อความผิดพลาดของท่านได้มากยิ่งขึ้น เอาละค่ะ และนี่ก็คือธรรมะใกล้ตัว ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านก็คงน่าจะเคยพบเจอกับประสบการณ์อย่างนี้มาบ้าง ก็อยากให้ทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านในการดำเนินชีวิตนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ